สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้บ่าวต้นพามาดูนี่ครับฟักทองยักษ์ครับพี่น้องนี่ ป้าตัวลูกนี้ว่าประมาณเจ็ดสิบแปดสิบโลครับพี่น้อง ใหญ่ปะครับเนี่ย โอ้โหยกไม่ขึ้นเลยครับลูกนี้ มันใหญ่เกิน โอ้โห คั่วมันก่อนครับคั่วมันออกก่อน เออ ปืด นี่ครับพี่น้องโอ้ ใหญ่บ่พี่น้องว่ะว้าสูงกับท่วมหัวนู่นแล้ว โอ้ นี่โอบไม่มิดเลยครับพี่น้อง อันนี้คนโอบนะครับนี่โอบไม่มิดเลย อ้าถูกน้อง ที่มาใหญ่โพดแท้อุ้ยลมทับ <laughs> ปื๊ดถู ได้ลูกนี้ไปไว้แกงนะทางจะดีครับพี่น้อง นี่เลิกงานไวครับไม่มีอะไรเล่นครับ ขี่รถเลาะหาของกินครับผมมาเจอฟักทองยักษ์เนี่ยพี่น้องคุณโอ้โหสุดยอด ใหญ่มากเลยพี่น้อง เก็บไปดูครับเป็นภาพความทรงจำครับผมมาอิสราเอลทั้งทีมาเจอสิ่งที่แปลกๆครับในชีวิตไม่เคยเจอ นี่ครับ ฟักทองยักษ์ครับผม ลูกนี้นี่บ่าวต้นคิดว่าน่าจะสามคนยกนะครับ มันใหญ่จริงๆนะครับผมนี่ เห็นไหมครับโอ้โห ยกไม่ขึ้นเลยครับพี่น้อง บ่าวต้นจะลองยกนะยกไม่ขึ้น อู้น่าจะเกินน่าจะเป็นร้อยโลครับ อู้ไม่ขยับเลย ฟักทอง นี่นะครับใหญ่ที่สุด ของแปลกในอิสราเอลครับพี่น้องอู้ย เอาทำอะไรกินดีพี่น้องถ้าเขาให้นี่แจ๋วเลยนะครับพี่น้องนี่ อยากได้อยู่นะแต่ว่าไม่ไม่รู้จะไปไงยกไม่ขึ้นเลยครับไม่ไม่ขึ้นจากดินเลยครับ ไม่ติงเลยครับผมประมาณนี้นะครับพี่น้อง ยามแลงที่อิสราเอลครับพี่น้อง